เพื่อนของผมอยู่ไหน
เฮ้ย รีบไปดิเว้ย
เพื่อนของผมอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ด้านหน้าเนี่ยเฮ้ย
ผมมาช้าจัง
เฮ้ยแกมาช้าอยู่แล้ว เฮ้ยไปแกต้องเป็นผู้ทดลองแกต้องทำความสะอาดในห้องขังนั้น
ก็ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเรา
ผมผมเป็นพานโรงใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนนายมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยลุงลุงบอกว่าที่นี่มันเหมือนในเกม เอส ซี พี เลยไหนว่าออกมา
ไม่ลุงไม่เคยเล่นเกม เอสซี
เฮ้ย
พี
มันเปิดเปิดประตูได้แล้ว ตึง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  อู้เฮ้ยขอต้อนรับเข้าสู่ เอส ซี พี เข้าไปในนั้นไอ้แก่ บึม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  ช่างมัน โทรต้อนรับเจอกับ เอส ซี พี หนึ่งจุดสาม นะพวกเราต้องทำความสะอาดนะ
โอเค
เฮ้ยไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยลูกคล้ายๆรูปปั้นบ้าน
บึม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 เฮ้ยดูเหมือนว่าประตูเราจะเสียนะเดี๋ยวเราขอไปเช็คนั่นก่อนเดี๋ยวดูเหมือนว่าไฟเรากำลังจะดับอ่ะ
โอ้ย โอ
อ้า
้
วฉันโดนมันหักคอ
โอ้มันคล้ายๆรูปปั้นเลยลุงอยากเอาไปไว้โชว์ที่บ้าน
ไปอยู่แล้วเว้ยเฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยตายแล้ว ดูเหมือนไม่เป็นผล เฮ้ยไปหนีแล้วด็อกเตอร์ เฮ้ยพวกเราเหลือแค่พวกเราแล้วทำไงดี
ลุงลุงอยากได้รูปปั้นนั้นไปทำเป็นชื่อโชว์
เดิน
โอเคพวกเรา ออกไปจากที่นี่กัน ทหารก็แตกไปแล้ว
ไอ้รูปปั้นตะกี้ลุงอยากเอาไปทำเป็นรูปปั้นโชว์อยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวแต่ถ้าอยากให้เป็นรูปปั้นชนลุงต้องเอาวิญญาณมันออกมานะแต่มันยากมาก
ไม่
เฮ้ย ที่นี่มันทำอะไรมันเนี่ยมันทำอะไรเนี่ยมันแค่แค่มันต้องให้คานไปไม่ใช่ลูกเสือนะเว้ย ที่นี่
ป้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยฉันเจอไฟฉาย
ตอนนี้น่าจะหนึ่งทุ่มแล้ว
เพื่อนเพื่อนฉันฉันเจอไฟฉาย นี่ไงเพื่อนฉันเจอไฟฉาย
เออเหรอ
เปิดดู ติดไหมติดด้วย
ติดติดด้วยไปพวกเราไปกัน อ๋อ โอเคพวกเราเดินมาไกลแล้วมีแต่ซากศพเฮ้ยเพื่อน
อืมทหารนี่หวะ
นี่มันทหารนี่หว่า
เฮ้ยมีคีย์การ์ดด้วยลุง
เฮ้ยลุงเราเจอคีย์การ์ดเฮ้ยแต่
ลุงไปเก็บแล้ว
เฮ้ยดูจากแล้วนั่นเป็นคีย์การ์ดเลเวลสี่
โอ้เดี๋ยวลุงจะเอาไอ้ไอ้บัตรนั่นไปกดตังค์
อืม
โอเค โอเคลุงได้แล้ว
มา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 
เฮ้ยพวกเราลองค้นศพทหารว่ามีกระสุนหรือ magazine ไหม
ไม่มีเลย
มันไม่มี
เฮ้ยวิทยุเราเรียกหาวอได้
อย่า เอส ซี พี มัน เก็บวิทยุไว้
ช่วยด้วยเฮ้ยฉันได้เสียงอะไรแปลกช่างมาเถอะเนาะ
เฮ้ยนายตายยัง เฮ้ยมีมีดด้วยเขาจะเอามีดเนี่ย
เออรู้ มีดมันช่วยอะไรได้อะ
มาแทง เอส ซี พี
มันไม่ได้แทง เอส ซี พี มันเอาไว้แทงทหาร โอเคลุงลองไปไขดู
เอ้ยเพื่อนฉันเจอในในนั้นน่าจะรูดได้นะลุง ลุง
อะไร
รูดเลย ลุงใส่คนแรกเลย
โอเค เฮ้ยลุงเราเจอแว่น
แว่นน่าจะดีนะ
<laughs>
ไม่ใช่
ลุง อ๋อลุงอะไรอยู่ดีก็ล้ม เพื่อนไหนว่าไหมอยู่ดีลุงก็ล้ม
ใช่
เออโอเค
เฮ้ยลุงมันจะมีมีรอยต่อยลุงรีบถอดมัน
โอ้
เออเออแว่นอันตราย
ลุงตายแล้ว
ไหน ลุงตายยังโอเคมันตายแล้วเฮ้ยลากศพลุงไปดีกว่า
เอาไปฝัง
โอ้ยมันเจ็บตีนแน่ ส่งให้ฉันด้วยโอเค
นายลองใส่ไหม
โอเค
ลองใส่สิ
คีย์การ์ดสำคัญคีย์การ์ดสำคัญโอเค ลุงปะปะกัน
ใช่เพื่อนลุงตายห่าแล้ว
เฮ้ยลุงตีนสองตีนหลุดปะเราไปกัน ฉันคือ เอส ซี อาร์ กูลืม ฉันคือ เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์หก
เฮ้ยเพื่อน
ลงไปกับฉันเนี่ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ฉันอยู่มิติไหนเนี่ย เกมเกมตัวอะไร
ไม่ต้องบอกก็รู้
อ้า อ้า โคตรเจ็บปวด ช่วยด้วย โอ้ย ฉันเจ็บปวดเหลือเกิน เออ เฮ้ยน้ำ เอ็ม สิบหก เออเอามานี่เอามานี่ ขอ เอ็ม สิบหก ฮะนี่หมด อืมลูกโม่ลูกโม่ ลูกโม่ลูกโม่ ฮะคีย์การ์ดเวลห้า บอกดู ใจ ฮะอะไรวะเนี่ย โคตรอันตราย หนีละ อืม โคตรน่ากลัว เอาไปกิน
เฮ้ยเพื่อนจะมาช่วยนายแล้ว
ช่วยด้วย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 
นายเป็นไรโอ้ขานายพิการ
ช่วยด้วย ฉันกำลังจะตาย ฉันขอเข็มหน่อย
โอเคเดี๋ยวฉันให้ยา
ลุงระวังหันหลังไปสิ
ฮะอะไรอ่ะ
นั่น
ฉันโดนตี นะ ช่วยฉันด้วย
ฉันจะ สอมดำใช่
โอ้พังกันเถอะ
ฉันเจ็บขา
นายเจ็บขานายโดนอะไรมา
ฉันตกจากที่สูง
ปะ เอาใส่นั้นมันจับตัวนายไปฉันเห็นนายลงดินไปเลยอะ
โคตรเจ็บเลยเนี่ย
แล้วลุงเป็นไงบ้างเป็นนู
ขาพี่ยังไม่อยู่มันตายแล้ว
เออเออตัวเหี้ยไหมน่ะ
เฮ้ยฉันจะลองยิงมันดู มันน่าจะน่าจะกาก
เออ
อ้า เอส ซี พี สิบกัดถูกกว่า
What the fuck
เฮ้ย อ่ะ ยา
มันติดเฟือกนายอะ
ยา เออ ฉันไม่ยอม อ้า
หักแขนหักแขน เอาคีย์การ์ดลงก่อน
อ้า
ไม่เป็นไรไหม นายต้องเทพเหมือนจอห์นวิก
นี่
อย่ามองหน้ามันทำได้แค่แบบแตะตัวมันเท่านั้น ฉันต้องช่วยนาย บองรอจนบองรอจนบองรอจนโอเคมันยังไม่เห็น ลุงไปมองมันอ่ะ นี่แน่ ตัวอะไรวะเนี่ย ใช่ไหมฮะรักมัน
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ
วิ่ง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 เฮ้ยเดือดจับแล้ว
เพื่อนฉันวางระเบิดแล้วนะฉันจะ
เฮ้ยพวกเราวันนี้เราจะมาทำอะไรดีอ่ะ อ้าว พวกเราโดนระเบิดเออ ช่วยด้วย
เรามารับคุณแล้วครับ
เออ ช่วยด้วย